จุดกำเนิดพายุโลกที่กำลังเข้าสู่สมรภูมิพลังงาน เมื่อสายน้ำแห่งโลกเริ่มหมุนวนผิดทิศ ทุกประเทศต่างเงี่ยหูฟังเสียงของพายุที่กำลังก่อตัวกลางสมุทรแห่งอำนาจเศรษฐกิจโลก ที่เคยพึ่งพาการค้าเสรี กลับเริ่มมีรอยร้าวเส้นแบ่งระหว่างพันธมิตรและคู่แข่งเลือนหาย เหลือเพียงผลประโยชน์ของพลังงานที่ทุกคนต้องการครอบครอง ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันหรือก๊าซ แต่คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงทั้งอารยธรรมและอำนาจการเงินของโลก เสียงบันทึกจากนักเศรษฐศาสตร์มหภาคที่นั่งอยู่ในห้องประชุมปิดเงียบในกรุงเบอร์ลินเอ่ยขึ้นว่า พายุลูกนี้ไม่ใช่เรื่องของการทหารเท่านั้น แต่คือสงครามเชิงโครงสร้างของระบบพลังงาน คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องนิ่ง เธออธิบายต่อว่า การที่รัสเซียถูกตัดออกจากระบบการค้าพลังงานทำให้เส้นทางท่อส่งที่เคยมั่นคงกลายเป็นจุดเสี่ยงใหม่ ขณะเดียวกันตะวันออกกลางก็กำลังปรับท่าที ไม่ใช่เพื่อรับใช้ใคร แต่เพื่อรักษาพลังอำนาจของตนเอง ราคาทองคำในตลาดเริ่มขยับขึ้นอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่อง เสมือนสัตว์ป่าที่ได้กลิ่นอันตรายก่อนพายุใหญ่ นักลงทุนที่เคยพึ่งกราฟและสูตรคำนวณ เริ่มหันมาฟังข่าวสงคราม เพราะรู้ดีว่า เสียงปืนเพียงนัดเดียว อาจเปลี่ยนทิศทางของตลาดทั้งโลก ภายในไม่กี่เดือน ทวีปยุโรปต้องเผชิญวิกฤตพลังงานฤดูหนาว การนำเข้าก๊าซต้องผ่านเส้นทางใหม่จากตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือ แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหลายเท่า เมืองใหญ่ในเยอรมนีและอิตาลีเริ่มลดการใช้พลังงาน บางโรงงานปิดสายการผลิตชั่วคราว ภาพเหล่านี้คือคำเตือนว่า พลังงานคือความมั่นคงที่สำคัญยิ่งกว่าการเมืองใด ๆ ขณะเดียวกันในฝั่งเอเชีย จีน อินเดีย และประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันตก เริ่มสร้างความร่วมมือด้านพลังงานของตนเอง พวกเขาไม่ต้องการตกอยู่ในเกมของโลกตะวันตกอีกต่อไป เส้นทางขนส่งน้ำมันใหม่จากทะเลอาหรับ ผ่านแผ่นดินใหญ่เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน แต่มีความหมายลึกซึ้ง เพราะมันคือการประกาศว่า เราจะไม่ยอมให้ใครควบคุมเส้นเลือดของเราอีกต่อไป ในช่วงเวลาเดียวกัน ธนาคารกลางหลายแห่งเริ่มสำรองทองคำเพิ่มขึ้น เหมือนรู้ล่วงหน้า ว่าจะมีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย กลับกลายเป็นสัญญาณเตือนของคลื่นความกลัวที่แผ่ขยายทั่วโลก นักลงทุนระหว่างประเทศที่เคยมั่นใจในเงินตรา เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าระบบการชำระเงินโลกเกิดรอยร้าว ใครจะเป็นผู้ค้ำประกันความเชื่อมั่น เสียงจากผู้บริหารธนาคารในนิวยอร์กสะท้อนความจริงข้อนี้ สิ่งที่เรากลัวไม่ใช่สงคราม แต่คือความไม่แน่นอนที่ไม่มีใครควบคุมได้ เขายอมรับว่าธนาคารระดับโลกจำนวนมากเริ่มย้ายสินทรัพย์บางส่วนเข้าสู่ทองคำแม้ไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะ แต่เป็นการเตรียมพร้อมต่อพายุทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่อาจกลืนเศรษฐกิจโลกทั้งระบบ ในเงามืดของเกมพลังงานมีข่าวลือว่าหลายประเทศเริ่มสะสมทองจากตลาดมืด เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบ เส้นทางทองคำบางส่วนถูกลำเลียงผ่านทะเลทรายและพรมแดนที่ไม่มีชื่อในแผนที่ เจ้าหน้าที่บางคนเรียกมันว่าทองเงียบ เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันจะถูกใช้เพื่ออะไร บางคนว่าเพื่อหนุนค่าเงิน บางคนว่าเพื่อการเจรจาในสงครามที่จะมาถึง เสียงของนักลงทุนวัยกลางคนในดูไบพูดช้าๆว่า ทุกครั้งที่โลกสั่นสะเทือน ทองจะไม่ร้อง มันเพียงแค่รอให้เราตระหนักว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่ยังมั่นคง ประโยคนั้นเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจของโลกยุคใหม่ที่ไม่รู้จะเชื่อมั่นในสิ่งใดอีกต่อไป และแล้วพายุเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจน การคว่ำบาตรทางการค้าเริ่มขยายเป็นวงกว้าง บริษัทข้ามชาติหลายแห่งต้องปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ บางแห่งย้ายฐานการผลิตออกจากยุโรป บางแห่งกลับเข้ามาในเอเชียใต้ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะย้ายไปที่ใด สิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือ ยุคของความมั่นคงราคาถูกได้สิ้นสุดแล้ว ในห้องแผนที่ที่เต็มไปด้วยเส้นทางพลังงานซับซ้อน จุดสีแดงกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสัญญาณเตือนว่า พายุภูมิรัฐศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงของนักเศรษฐศาสตร์หญิงคนนั้นดังขึ้นอีกครั้งในบันทึกตอนท้าย ทองจะไม่ได้ขึ้นเพราะความโลภ แต่เพราะความกลัวที่ไม่อาจปิดบังได้ โลกกำลังเปลี่ยนสนามจากเศรษฐกิจสู่พลังงาน จากพลังงานสู่ความมั่นคง และจากความมั่นคงสู่สงครามที่ไม่มีเสียงปืน ในท้องฟ้าที่มืดลงอย่างช้าๆ เส้นทางของทองคำกำลังส่องแสงรำไร ราวกับประกาศว่าการเดินทางของมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เส้นเลือดพลังงานและเกมคว่ำบาตรทุกครั้งที่โลกเกิดวิกฤต เส้นทางพลังงานมักกลายเป็นฉากหลังของความขัดแย้งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เส้นท่อใต้ดินและเส้นทางขนส่งกลางทะเลนั้น คือเส้นเลือดของเศรษฐกิจโลก หากมันสะดุดเพียงเส้นเดียว ระบบการผลิตทั้งภูมิภาคอาจหยุดนิ่งได้ภายในไม่กี่วัน นักวิเคราะห์บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าสนามรบเงียบ เพราะแท้จริงแล้ว สงครามสมัยใหม่ไม่ได้เริ่มจากปืน แต่เริ่มจากการปิดก๊อกน้ำมัน หรือการคว่ำบาตรสินทรัพย์ของอีกฝ่าย ในห้องประชุมของธนาคารระดับภูมิภาคแห่งหนึ่ง ผู้บริหารหญิงพูดด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่นว่า ระบบการเงินโลกกำลังกลายเป็นเครื่องมือของการต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์ เธอเปิดภาพแผนที่เส้นทางพลังงานที่พาดผ่านทวีปยุโรปและเอเชีย จุดสีแดงและส้มที่แสดงเขตความขัดแย้งมีมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมา ท่อส่งก๊าซที่เคยไหลราบรื่นเริ่มถูกแทนที่ด้วยเส้นทางใหม่ ผ่านทะเลจีนใต้และเอเชียกลาง ขณะที่เส้นทางเก่าหลายเส้นกลับถูกปิดด้วยคำว่า เจอคว่ำบาตร เมื่อระบบการค้าพลังงานเปลี่ยนทิศ การเงินโลกก็เริ่มสั่นคลอน ประเทศที่เคยเป็นผู้นำด้านเงินตราต่างประเทศ ต้องเริ่มยอมให้การชำระค่าน้ำมันด้วยสกุลเงินอื่นเกิดขึ้นจริง เสียงกระซิบในตลาดว่า กลุ่มประเทศผู้ผลิตพลังงานบางรายเริ่มยอมรับการซื้อขายด้วยทองคำแทนเงินตรา เป็นสัญญาณที่ทำให้ตลาดโลหะมีค่าตื่นตัวขึ้นอีกครั้ง กราฟราคาทองเริ่มเคลื่อนขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิด เพราะมันไม่ได้ขยับด้วยความโลภของนักลงทุน แต่ด้วยแรงผลักจากความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์ทั้งระบบ ในห้องควบคุมเรือขนส่งน้ำมันกลางอ่าวเปอร์เซีย แสงไฟสีเขียว บนจอมอนิเตอร์กระพริบเป็นจังหวะ เหมือนชีพจรของโลก เรือบรรทุกแต่ละลำต้องเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อหลีกเลี่ยงน่านน้ำที่เริ่มไม่ปลอดภัย ทุกการเบี่ยงเส้นทางหมายถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้น และทุกต้นทุนที่เพิ่มขึ้น หมายถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้าสู่ตลาดพลังงาน
นักวิเคราะห์เศรษฐกิจจากสถาบันในสิงคโปร์บันทึกไว้ในรายงานลับว่า เส้นทางพลังงานกำลังกลายเป็นตัวชี้ชะตาของระบบการเงินโลก เขาอธิบายว่า การคว่ำบาตรไม่ใช่แค่การห้ามซื้อขาย แต่คือการตัดความเชื่อมโยงของระบบค้ำประกันระหว่างประเทศทำให้ธนาคารกลางบางแห่ง เริ่มมองหาทางหนีทีไล่ โดยการสะสมทองคำเพิ่ม เพื่อป้องกันไม่ให้เงินสำรองของตนถูกอายัดในอนาคต ในอีกซีกโลกหนึ่ง นักการทูตจากตะวันออกกลางกล่าวในวงสนทนาปิดว่า ทุกประเทศต่างพยายามสร้างเส้นทางพลังงานที่ปลอดภัยของตนเอง เพราะไม่มีใครเชื่อใจใครได้อีกต่อไป คำพูดนั้นสะท้อนถึงยุคใหม่ของความไม่มั่นคง ที่แต่ละชาติไม่อาจฝากชะตากรรมไว้กับพันธมิตรใดได้อย่างเต็มที่ การคว่ำบาตรกลายเป็นอาวุธที่ไม่ต้องยิงกระสุน แต่สร้างความเสียหายมหาศาล รัสเซียสูญเสียรายได้จำนวนมากจากตลาดยุโรป แต่กลับหันไปขายพลังงานให้เอเชียในราคาพิเศษ ขณะที่ยุโรปต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อจากแหล่งอื่น ผลคืออัตราเงินเฟ้อในหลายประเทศพุ่งสูง จนรัฐบาลต้องออกมาตรการพิเศษเพื่อคุมราคา ในจังหวะเดียวกัน ทองคำกลับได้รับบทบาทใหม่ในฐานะหลักประกันความไว้ใจ เบื้องหลังฉากหน้าของการเจรจา มีข่าวลือหนาหูว่า หลายประเทศเริ่มใช้ทองคำในการแลกเปลี่ยนพลังงานจริง บางข้อตกลงเกิดขึ้นโดยไม่มีเอกสารทางการใด ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการติดตามจากสถาบันการเงินตะวันตก เส้นทางลับของทองคำจึงเริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกที่ข้อมูลทุกอย่างถูกตรวจจับได้ ยกเว้นทองคำที่ไม่จำเป็นต้องผ่านเครือข่ายใด
บันทึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ในดูไบระบุว่ามีเรือสินค้าหลายลำที่ไม่ปรากฏชื่อเจ้าของ แต่ลำหนึ่งมีสินค้าหนักแน่นกว่าปกติ มีคนกล่าวว่าข้างในคือทองคำที่ใช้แลกน้ำมันโดยตรง ไม่มีธนาคาร ไม่มีสัญญา มีเพียงความไว้ใจระหว่างผู้นำสองประเทศเท่านั้น เสียงจากนักลงทุนในลอนดอนกล่าวอย่างเคร่งเครียดว่า ทุกครั้งที่ระบบการเงินโลกถูกกดดัน ทองคำจะกลับมามีเสียงในโต๊ะเจรจา ประโยคนั้นอาจฟังเหมือนคำทำนาย แต่เมื่อพิจารณาการเคลื่อนไหวของกองทุนโลกที่เริ่มสะสมทองอย่างต่อเนื่อง ก็ยากที่จะปฏิเสธได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไป
เส้นเลือดพลังงานของโลกในวันนี้ไม่เพียงหล่อเลี้ยงเครื่องจักร แต่ยังหล่อเลี้ยงความกลัว ความหวัง และความไม่ไว้วางใจของมนุษย์ทุกคน เมื่อใดที่เส้นเลือดนี้ถูกบีบ เมื่อนั้นทองคำจะเริ่มเต้นเหมือนหัวใจที่ตื่นขึ้นจากการหลับใหล ภาพสุดท้ายของตอนนี้คือแผนที่โลกที่แสดงเส้นทางพลังงานเชื่อมโยงกันเป็นเส้นสีทอง สลับกับจุดสีแดง ที่แสดงเขตความขัดแย้ง ราวกับบอกเราว่า โลกไม่ได้หมุนด้วยน้ำมันหรือก๊าซเท่านั้น แต่มันหมุนด้วยความกลัวว่าจะสูญเสียพลังงาน และทองคำคือสิ่งเดียวที่มนุษย์ยังเชื่อว่าพอจะจับต้องได้ ในวันที่เส้นเลือดของโลก เริ่มสั่นไหว ฟองคลื่นการเงินและยุคทองของทองคำ เสียงของตลาดโลกไม่เคยเงียบ แม้ในวันที่สงครามดูห่างออกไป เสียงของเงินทุนยังคงหมุนวนในเงามืดของระบบการเงินโลก ดั่งกระแสน้ำที่ไม่มีใครควบคุมได้ คลื่นแห่งการลงทุนกำลังเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว มันคือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของผู้เล่นในสนามที่ไม่เท่าเทียม รายงานจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจโลกระบุว่า หลังจากวิกฤตพลังงานและการซี่คว่ำบาตรยืดเยื้อ นักลงทุนระดับสถาบันเริ่มถอนเงินจากตลาดตราสารหนี้และหุ้นขนาดใหญ่ เงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอย่างเงียบ เชียบราวกับฝูงนกที่บินกลับรังเมื่อเห็นเมฆมืดเคลื่อนเข้ามา
ในห้องประชุมของกองทุนใหญ่แห่งหนึ่งในโตเกียว นักวิเคราะห์การเงินวัยหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ทองคำไม่ได้เป็นแค่โลหะอีกต่อไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของเสถียรภาพที่ยังไม่ถูกทำลาย เขาเปิดภาพกราฟที่แสดงการเคลื่อนไหวของทองในช่วง 5 ปีหลัง จุดขึ้นลงสลับกันราวกับจังหวะหายใจของโลก แต่เส้นโดยรวมกลับชี้ขึ้นช้าๆอย่างมั่นคง เหมือนสายน้ำที่กัดเซาะหินโดยไม่รีบร้อน เสียงของผู้บริหารธนาคารในยุโรปเสริมขึ้นว่า ตลาดหุ้นตอนนี้เต็มไปด้วยฟองอากาศ ส่วนตลาดตราสารหนี้ก็ถูกพันธนาการด้วยหนี้สาธารณะ ทองคำจึงกลายเป็นทางหลบภัยสุดท้ายของคนที่ยังเชื่อว่า มีสิ่งมั่นคงอยู่บนโลกใบนี้ คำพูดนั้นกลายเป็นคำขวัญลับในหมู่นักลงทุนชั้นสูงที่ไม่ต้องการพูดออกสื่อ เมื่อเงินทุนเริ่มไหลเข้าสู่ทอง ราคาทองคำโลกทะยานขึ้นต่อเนื่อง กองทุนขนาดใหญ่และธนาคารกลางในหลายประเทศ เริ่มแข่งกันซื้อก่อนราคาจะพุ่งไปไกลกว่านี้ ในตลาดดูไบและสิงคโปร์ การซื้อขายทองคำจริงกลับมาคึกคักอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผู้คนยืนต่อแถวซื้อแท่งทอง เหมือนซื้อขนมปังในวันที่เกิดวิกฤต
ในเวลาเดียวกันตลาดคริปโตซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพทางการเงิน กลับเริ่มสั่นไหว
การล่มสลายของหลายแพลตฟอร์มทำให้ผู้คนกลับมาตั้งคำถามว่า สิ่งใดกันแน่ที่มีค่าแท้จริง ทองคำจึงกลับมาครองใจคนรุ่นใหม่อย่างไม่คาดคิด พวกเขาเริ่มเห็นว่าความมั่นคงอาจไม่ได้อยู่ในโลกดิจิทัลเสมอไป แต่อยู่ในสิ่งที่สามารถจับต้องได้ เบื้องหลังความคึกคักนั้นมีเสียงกระซิบจากห้องซื้อขายลับในลอนดอนว่า กลุ่มทุนใหญ่บางแห่งกำลังสร้างคลื่นราคาจำลอง เพื่อทดสอบขีดจำกัดของตลาด พวกเขาโยกเงินปริมาณมหาศาลเข้าซื้อในช่วงเวลาสั้น แล้วปล่อยขายอย่างเฉียบพลันทำให้ตลาดสั่นสะเทือน เป็นจังหวะเหมือนทะเลที่ไม่มีใครคาดเดาได้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่านี่คือการซ้อมใหญ่ก่อนคลื่นจริงในปีถัดไป นักลงทุนระดับนานาชาติจากสวิตเซอร์แลนด์บันทึกไว้ในรายงานส่วนตัวว่า ราคาทองคำในระยะถัดไปจะไม่ได้ขึ้นเพราะความต้องการเพียงอย่างเดียว แต่เพราะระบบการเงินโลกเริ่มหมดความไว้วางใจในตนเอง คำพูดนั้นกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ดังขึ้นทั่วทั้งห้องประชุมของกองทุนโลก ทองคำในวันนี้จึงไม่ได้สะท้อนมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่สะท้อนสภาพจิตใจของมนุษยชาติที่เริ่มไม่เชื่อในตัวเลขอีกต่อไป ทุกครั้งที่ตลาดเงินสั่นคลอน ทองจะเปล่งแสงเหมือนแสงเทียนในความมืด แต่เมื่อแสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ ก็หมายถึงว่าความมืดกำลังเข้ามาใกล้ กลางคืนวันหนึ่งในนครนิวยอร์ก บนชั้นสูงของตึกธนาคารใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง กลุ่มนักกลยุทธ์การลงทุนเปิดภาพจำลอง 3 เส้นของราคาทองในอีก 2 ปีข้างหน้า เส้นแรกคือตลาดปกติ เส้นที่ 2 คือช่วงสงคราม และเส้นสุดท้ายคือสถานการณ์สุดขั้ว เมื่อระบบการเงินโลกแตกเป็นสองขั้ว พวกเขามองหน้ากันเงียบๆ เพราะรู้ดีว่าตอนนี้โลกกำลังคืบเข้าสู่เส้นที่ 3 อย่างช้าๆ ในฝั่งเอเชีย ธนาคารกลางจีนและอินเดียยังคงเพิ่มปริมาณทองคำในคลังสำรองอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ประเทศในตะวันออกกลางเริ่มเปลี่ยนจากการถือเงินตราต่างประเทศเป็นทองคำจริง เพื่อรองรับการค้าพลังงาน นี่ไม่ใช่แค่กระแสระยะสั้น แต่คือการปรับสมดุลใหม่ของระบบการเงินโลกที่กำลังคลี่ตัวออกมา
ผู้เชี่ยวชาญฟินเทคจากฮ่องกงกล่าวว่า การที่ทองกลับมามีบทบาทอีกครั้ง เป็นเหมือนเสียงเตือนว่า เทคโนโลยีไม่อาจแทนที่ความไว้ใจได้ทั้งหมด เพราะสุดท้ายไม่ว่าระบบจะซับซ้อนแค่ไหน มนุษย์ก็ยังต้องการสิ่งที่จับต้องได้ในยามวิกฤต
เมื่อเรามองย้อนกลับไป คลื่นทางการเงินทุกลูกล้วนสร้างรอยสะเทือนให้ทองคำในรูปแบบต่างกัน แต่คลื่นลูกใหม่นี้แตกต่าง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือเรื่องของศรัทธา ทองคำจึงกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ โลกที่เชื่อในตัวเลข กับโลกที่เชื่อในสิ่งจริง และในตอนนี้เสียงคลื่นนั้นกำลังดังขึ้นอีกครั้ง กลืนกินตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตร และตลาดดิจิทัลทีละน้อย คลื่นที่ใกล้เข้ามานี้จะไม่เพียงเขย่าราคา แต่มันจะเขย่าความเชื่อทั้งหมดของมนุษย์ต่อระบบการเงินทั้งใบ ในยามที่ทุกอย่างไหว ทองคำจะยืนอยู่กลางพายุอย่างนิ่งสงบ เหมือนภูเขาแห่งความมั่นคง ที่รอให้โลกรู้ว่า ยุคทองครั้งใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว เทคโนโลยีการเงินและพรมแดนใหม่ของความมั่นคง ในโลกที่ธนบัตรกำลังกลายเป็นเพียงเศษกระดาษและตัวเลขในจอ แทบจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ คำถามหนึ่งเริ่มดังขึ้นในห้องประชุมของธนาคารกลางทั่วโลกว่า อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างเทคโนโลยีกับความมั่นคง เพราะเมื่อพลังงานและทองคำยังเป็นรากของอำนาจ แต่เงินกำลังกลายเป็นข้อมูล ใครกันแน่ที่จะควบคุมอนาคตของโลกใบนี้ ในกรุงปักกิ่ง นักวิชาการด้านเทคโนโลยีการเงินกล่าวในงานสัมมนาปิดว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เงินไม่ต้องเดินทางผ่านธนาคารอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ผู้บริหารจากหลายประเทศหันมามองหน้ากัน เพราะรู้ดีว่ามันหมายถึงการสิ้นสุดของยุคเก่า ที่ธนาคารกลางมีอำนาจเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เคยเป็นเพียงของเล่นของนักลงทุนกำลังถูกนำมาใช้สร้าง
ธนาคารกลางในเอเชียบางประเทศเริ่มทดลองใช้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางในวงจำกัด เพื่อทดสอบการโอนเงินระหว่างประเทศ โดยไม่ต้องผ่านระบบเดิม เสียงในวงการการเงินเริ่มพูดถึงระบบคู่ขนานที่อาจเกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ระบบหนึ่งคือโลกตะวันตกที่ยังพึ่งเงินดอลลาร์ อีกระบบคือกลุ่มประเทศที่พยายามเชื่อมโยงกันด้วยเทคโนโลยีและทองคำ รายงานลับจากสถาบันการเงินในยุโรปบันทึกไว้ว่า ถ้าโครงข่ายใหม่นี้เกิดขึ้นจริง เงินดอลลาร์อาจไม่ใช่เสาหลักของโลกอีกต่อไป ประโยคนั้นสั่นสะเทือนความมั่นใจของตลาดโลกอย่างรุนแรง นักลงทุนเริ่มมองทองคำไม่ใช่เพียงสินทรัพย์ปลอดภัย แต่คือเครื่องยึดโยงระหว่างระบบการเงินสองฝั่ง ในช่วงเวลาเดียวกัน กลุ่มประเทศที่ถูกซื้อคว่ำบาตรเริ่มรวมตัวกันสร้างโครงข่ายทางการเงินของตนเอง ใช้ทองคำเป็นหลักประกันกลาง เพื่อชำระค่าน้ำมันและสินค้า เทคโนโลยี เส้นทางการค้าแบบใหม่นี้ไม่ต้องผ่านสถาบันการเงินตะวันตก ไม่ต้องพึ่งระบบเดิมที่ใครบางคนเคยควบคุมไว้
บนโต๊ะเจรจาในดูไบ นักการเงินจากตะวันออกกลางพูดด้วยน้ำเสียงเรียบว่า เราไม่ได้ต้องการท้าทายใคร เราแค่ต้องการอิสระในการหายใจ เสียงนั้นสะท้อนความจริงที่ลึกซึ้งว่า เทคโนโลยีไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความก้าวหน้า แต่มันคืออาวุธใหม่ของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ในห้องเล็กๆ ของศูนย์วิจัยในสิงคโปร์ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านฟินเทคกำลังทดสอบระบบการชำระเงินที่ผูกทองคำเข้ากับรหัสข้อมูลแบบเข้ารหัส พวกเขาเรียกมันว่า ทองคำดิจิทัล ที่สามารถเคลื่อนย้ายข้ามประเทศได้ โดยไม่มีใครตรวจสอบต้นทางและปลายทาง มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและทรัพย์สินจริงอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังความน่าตื่นเต้นนั้น ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง หากระบบนี้ถูกใช้ในมือของรัฐที่ไม่โปร่งใส มันอาจกลายเป็นเครื่องมือหลบเลี่ยงซื่อคว่ำบาตรครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ในแวดวงนักวิเคราะห์การเงิน เริ่มมีการพูดถึงทองคำเงา ที่หมุนเวียนอยู่ในระบบใหม่ โดยไม่ถูกบันทึกในสถิติทางการ บางคนเชื่อว่า มูลค่าของมันอาจสูงจนเทียบเท่าครึ่งหนึ่งของทองคำที่มีการซื้อขายจริงทั่วโลก เส้นแบ่งระหว่างสิ่งถูกกฎหมายกับสิ่งลับเริ่มพร่ามัว จนไม่มีใครแน่ใจว่าใครกำลังควบคุมเกมนี้อยู่ ในกรุงวอชิงตัน เจ้าหน้าที่การเงินระดับสูงยอมรับว่า การสร้างสกุลเงินดิจิทัลแห่งรัฐเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อไม่ให้ประเทศอื่นนำหน้าเกินไป แต่ภายในใจพวกเขากลับรู้ดีว่า ทุกครั้งที่เทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น มันย่อมสร้างช่องโหว่ใหม่ตามมาเสมอ การรวมศูนย์ข้อมูลทั้งหมดไว้ในมือของรัฐ อาจเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ก็เปิดประตูให้ความกลัวเรื่องการถูกควบคุมแบบเบ็ดเสร็จ แพร่กระจายไปทั่วสังคม นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในยุโรปกล่าวในบทสัมภาษณ์ว่า เราอาจเข้าสู่ยุคที่เสรีภาพทางการเงิน ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนเป็นเจ้าของ แต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ได้และเอาคืนได้ คำพูดนั้นทำให้ผู้คนเริ่มหันกลับไปมองทองคำอีกครั้ง เพราะทองยังคงเป็นทรัพย์สินเพียงไม่กี่อย่าง ที่ไม่มีใครลบออกจากระบบได้ ในค่ำคืนหนึ่งที่เมืองเจนีวา แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์สะท้อนบนกองแท่งทองที่วางเรียงกันในห้องนิรภัย เสียงบันทึกของนักวิจัยการเงินคนหนึ่งถูกเปิดขึ้น ในวันที่เทคโนโลยีครองโลก ความมั่นคงจะไม่อยู่ในรหัส แต่จะอยู่ในสิ่งที่จับต้องได้ เธอหยุดพูดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเสริมเบาๆว่า ทองคำจะกลายเป็นพรมแดนสุดท้ายที่เทคโนโลยีไม่อาจยึดครองได้ แม้หลายประเทศจะพยายามสร้างระบบดิจิทัลที่สมบูรณ์ แต่ความเชื่อมั่นของประชาชนกลับไม่ตามทัน ข่าวการโจรกรรมข้อมูล การล่มของระบบ และการควบคุมการใช้เงินอย่างเข้มงวด ยิ่งทำให้ผู้คนเริ่มมองหาที่หลบภัยใหม่ และเมื่อทุกอย่างกลายเป็นข้อมูล สิ่งที่จับต้องได้ยิ่งมีค่ามากขึ้น ในปลายทางของตอนนี้ โลกยืนอยู่ตรงรอยต่อระหว่างความก้าวหน้ากับความหวาดระแวง ระหว่างเทคโนโลยีกับความไว้ใจ และระหว่างตัวเลขกับทองคำ ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้อยู่ในมือใครคนเดียวอีกต่อไป
แต่มันกำลังแผ่ขยายไปทั่วทั้งโลกในรูปแบบที่ไม่มีใครควบคุมได้
เมื่อพรมแดนใหม่ของเงินถูกวาดขึ้นด้วยรหัสข้อมูลเส้น
ของทองคำก็ส่องแสงอยู่ข้างใต้ เหมือนรากลึกของโลกที่ยังคงเต้นอยู่เงียบๆ เพื่อเตือนเราว่า เทคโนโลยีอาจสร้างอนาคตได้ แต่ทองคำยังคงรักษาความจริงของมนุษย์เอาไว้เสมอ แผนที่ความเสี่ยง 2026 ทองในพายุภูมิรัฐศาสตร์ เสียงคลื่นข้อมูลที่ถาโถมเข้ามาในปี 2026 ทำให้โลกทั้งใบเหมือนยืนอยู่กลางสมรภูมิที่มองไม่เห็นขอบเขต เส้นแผนที่ที่เคยสงบนิ่ง กลับเริ่มร้อนระอุจุดสีแดงกระพริบขึ้นบนผืนโลก จากตะวันออกกลางถึงยุโรปตะวันออก จากเอเชียกลางถึงแปซิฟิกเหนือ ความตึงเครียดไม่ใช่แค่การขัดแย้งของประเทศต่อประเทศอีกต่อไป แต่คือการแย่งชิงเส้นทางพลังงาน ระบบการเงินและเทคโนโลยี ความมั่นคงที่กำลังกลายเป็นอาวุธใหม่ของศตวรรษ ในศูนย์วิจัยทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศแห่งหนึ่ง นักวิเคราะห์หญิงชี้ไปยังภาพแผนที่ heat map ขนาดใหญ่บนจอ นี่คืออุณหภูมิความเสี่ยงของโลกปีนี้ สีแดงเข้มปกคลุมยุโรปตะวันออก สีส้มลุกลามในตะวันออกกลาง และสีเหลืองกระจายทั่วเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ถ้าพลังงานคือหัวใจของโลก ทองคำก็คือเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในหัวใจนั้น
รายงานฉบับล่าสุดของกองทุนการเงินโลกคาดการณ์ว่า ตลาดพลังงานจะยังคงผันผวนสูงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การซื้อคว่ำบาตรและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ยืดเยื้อทำให้ประเทศต่างๆ เพิ่มการสำรองทองคำในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เส้นกราฟราคาทองในปี 2026 จึงไม่ได้เคลื่อนตามเศรษฐกิจ แต่เคลื่อนตามอุณหภูมิของโลก นักเศรษฐศาสตร์จากฝรั่งเศสกล่าวไว้ในงานสัมมนาออนไลน์ว่า ทองคำไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่เป็นดัชนีวัดความกลัวของมนุษย์ ประโยคนั้นสะท้อนความจริงในตลาดที่ไม่มีใครอยากยอมรับ เพราะทุกครั้งที่กราฟทองพุ่งขึ้น แปลว่ามีบางสิ่งในโลกกำลังสั่นสะเทือนอย่างเงียบงัน บนจอ heat map แสงไฟกระพริบตรงเขตชายแดนทะเลดำตะวันออกกลาง และทะเลจีนใต้ แสดงให้เห็นจุดเสี่ยงของเส้นทางพลังงานที่เชื่อมโยงกับทองคำโดยตรง เพราะเมื่อเส้นเลือดพลังงานถูกขัดขวางการค้าโลหะมีค่าก็ถูกกระทบไปด้วย ธนาคารกลางหลายแห่งเริ่มเร่งกระจายทองคำจากนิวยอร์กและลอนดอน ไปยังคลังสำรองในประเทศของตนเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกอายัดสินทรัพย์ในยามวิกฤต
ขณะเดียวกันตลาดการเงินโลกเริ่มแตกออกเป็นสองคลื่น คลื่นแรกคือระบบดั้งเดิมที่ยังพึ่งพาเงินดอลลาร์ คลื่นที่ 2 คือระบบคู่ขนานที่ใช้ทองคำและสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางเป็นฐานการเคลื่อนไหว ของสองคลื่นนี้กำลังสร้างความปั่นป่วนที่ไม่มีแบบจำลองใดคาดเดาได้ ในโลกใต้ดินของนักค้าโลหะมีค่า มีข่าวลือว่าการเคลื่อนย้ายทองคำข้ามทวีปกำลังทำด้วยเส้นทางลับผ่านท่าเรือเล็กในทะเลอาหรับบางส่วน ส่งต่อไปยังเอเชียกลาง เพื่อหนุนการค้าพลังงานบางส่วนเข้าสู่ตลาดดิจิทัลที่ไม่เปิดเผย ชื่อคนในวงการเรียกมันว่าทองเงียบ ที่ไม่ปรากฏอยู่ในรายงานทางการใด ๆ แต่มีอิทธิพลต่อราคามากกว่าทองที่อยู่ในตลาดจริง เสียงจากนักลงทุนในฮ่องกงกระซิบว่า ตอนนี้ตลาดทองไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกราฟ แต่ด้วยแผนที่ความเสี่ยง คำพูดนั้นแฝงความจริงอันเยือกเย็น ว่าการคำนวณราคาไม่ได้อยู่ในมือของนักเก็งกำไรอีกต่อไป แต่ถูกกำหนดโดยระดับความร้อนของภูมิรัฐศาสตร์
ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน สื่อเศรษฐกิจหลายแห่งรายงานว่าทองคำแตะระดับราคาสูงสุดใหม่ หลังจากข่าวลือเรื่องการขยายสงครามพลังงานในยุโรปเหนือนักลงทุนทั่วโลก แห่กันเข้าสู่ตลาดทองเสมือนและทองจริง ราวกับฝูงผึ้งที่ได้กลิ่นน้ำหวานกลางพายุ ราคาพุ่งขึ้นเกือบทุกสกุลเงิน จนธนาคารกลางบางแห่งต้องออกคำเตือนว่า อย่าปล่อยให้ความกลัวกลายเป็นนโยบาย แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครฟัง เพราะทุกคนต่างกลัวสิ่งเดียวกัน คืออนาคตที่ไม่มีหลักประกัน ในห้องควบคุมของศูนย์วิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ นักวิจัยหญิงอีกคนเปิดภาพจำลอง3ฉากทัศน์ของโลกในปีต่อไป ฉากแรกคือ เสถียรภาพเปราะบาง ที่ราคาทองเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสูง ฉากที่2คือ สงครามเย็นใหม่ ที่ทองทะยานขึ้นแบบไม่หยุด เพราะทุกประเทศแยกคลังสำรองของตนออกจากระบบกลาง ส่วนฉากสุดท้ายคือ วิกฤตแรง ที่ระบบการเงินโลกแตกออกเป็นสองขั้วเต็มรูปแบบ กราฟทองในฉากนั้นพุ่งขึ้นจนทะลุจอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ทองไม่ได้ขึ้นเพราะคนรวยต้องการกำไร แต่มันขึ้นเพราะโลกไม่รู้จะเชื่ออะไรอีกต่อไป เสียงนั้นดังก้องในห้องที่มีแต่จอภาพและเส้นกราฟร้อนแรงราวกับไฟ
ในเบื้องหลังของความหวาดกลัว บางประเทศเริ่มขยับหมากอย่างเงียบเชียบ การแลกเปลี่ยนพลังงานด้วยทองคำถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง โดยไม่เปิดเผยต่อสื่อ รัฐบาลบางแห่งสร้างระบบเก็บทองคำแบบลับ เฉพาะเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เงินตราระดับโลกอาจสูญค่ากระทันหัน ทองคำในตอนนี้จึงไม่ใช่แค่กว่าเลขในตลาด แต่มันคือเครื่องมือรอดชีวิตของรัฐ ในบันทึกของนักกลยุทธ์เศรษฐกิจอาวุโสจากเอเชียใต้มีข้อความสั้นๆว่า ทองจะไม่หยุดจนกว่าโลกจะหยุดสั่น เขาอธิบายว่า ราคาทองจะเคลื่อนไหวตามคลื่นแห่งความเสี่ยงมากกว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจใดๆ คลื่นที่ 1 คือความกลัว คลื่นที่ 2 คือการปกป้อง และคลื่นสุดท้าย คือการตื่นรู้ว่าทองคือสิ่งสุดท้ายที่มนุษย์ยอมเชื่อ ภาพสุดท้ายของซีรีส์นี้คือแผนที่โลกที่เรืองแสงราวกับมีไฟส่องจากภายใน จุดสีแดงกระจายเหมือนหัวใจที่เต้นแรง ทว่าท่ามกลางความร้อนระอุนั้น มีเส้นทองเส้นหนึ่งพาดผ่านทวีปทั้งหลาย เส้นนั้นไม่ได้นิ่ง แต่มันเต้นตามจังหวะของโลก เหมือนเตือนเราว่าทองไม่ได้เป็นเพียงโลหะ แต่มันคือพยานแห่งความกลัวศรัทธา และการเริ่มต้นใหม่ของอารยธรรม
ปี 2026 จะไม่ใช่ปีที่ทองคำขึ้นเพราะความมั่งคั่ง แต่มันคือปีที่ทองสะท้อนหัวใจของโลกที่กำลังเต้นแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์